มาเราจะกลับมาอีกครั้งกับการสอนล่ามอนกันเนาะ คลิปก่อนเราสอนล่าไอตัว Scorcher ไปละ คราวนี้เราจะมาล่าหมีตัวนี้กัน ไอเนี่ยมันไม่ มันคล้ายๆกับหมีที่ผมเจอก่อนหน้านี้เลย แต่ไอเนี่ยคือหมีบอส เป็นหมีไฟเลยตัวเนี้ย ยากมาก อืม อันเนี้ยตอนสู้อ่ะผมสู้ในเนื้อเรื่อง อืม เราจะใช้ไฟกับอันนั้นกัน เกาะไม่ค่อยมีนะ ไอเนี่ย เกราะไม่ค่อยมี อืม พวก พวก พวกหมีเนี่ยมอนของที่ใหม่ เกราะไม่ค่อยมีเลย เราใช้ระเบิดแงะได้ เราว่าแม่งถึกชิบหาย
Right on target.
ใช่ เนี่ยผมสุดท้ายระเบิดอะใช้ได้จัดการกับตัวลูกน้องแทน เพราะว่ามันเยอะมากเลย โอ้โอ้โอ้ย มา ก็รักษาไม่ได้ โอเค แตก แตกหมดแล้ว ตัวลูกแตกหมดแล้ว อ่า ผมไม่ได้เอานั้นมาวะ ไม่ได้เซตให้เป็นอันนั้นก็คือ อ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนั้นกัน พวกหมีอ่ะเราใช้อันนั้นไม่ได้นะ อ่าเราใช้พวกจับอ่ะไม่ติดเลยจับให้ติดกับพื้นนะอ่าไม่ใช่ อันไหนนะ ไอเนี่ยไอเนี่ยจับไม่ติด แรงเยอะมาก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ไอมีสถานะเพราะว่าเราจะทำให้มันติดน้ำแข็งกัน เอ้าเชี่ยแม่งวืดไอสัตว์ โอ้มันหายเร็วเกิน โอ้เชี่ยมันสู้ยากมาก เย็นลงยังลูกเย็นลงยัง ก็ยังอยู่ข้างหลังอ่ะผมไม่เห็น โอ้ ไม่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ยากพอๆกับบอสโตเลยเหี้ย โอ้ยมันดักได้ไอ้เหี้ยมึงอ่านปุ่มปะเนี่ย โอเค โอ้ เอ้าเหี้ยแล้วมันไม่ใช่
One down.
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรยาก ผลประกอบการว่าจะขาดทุนยับยับอะไอ้เหี้ย
No space.
เราดูซิว่าไอ้พวกนี้ผมแทบจะโละทิ้งหมดแล้ว ระดับมันก็พอๆกับตัวไดโนเสาร์ถ้าถามผมนะ ก็มันยากกว่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มันมีตัวช่วยเป็นปืนไง อืม มันคืออะไร อืม อ๋อ เนี่ยนะ โอเค โอเค ก็ล่าหมีใหญ่ก็ประมาณนี้ หมีบอส เออ เดี๋ยวดูก่อนว่าในนี้มีหมีอื่นปะ หายไปแล้วเหมือนเหมือนตัวนี้เป็นบอสสุ่มเกิดเหรอ ไม่แน่ใจนะ แต่ข้างบนมีไดโนเสาร์อยู่ครับ ตรงนี้อีกตัวนึง แต่ผมอยากไปล่าผมมันไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็น ไอ ฟอลคราวฟิตอยู่อะไรวะ เอ็ดมิเชียน ไฟคราวอ่านี่ฟอสอันนั้นเป็นฟอสเนาะ ใช่ไหม อ่าฟอสคราวอ่าใช่ อันนี้เป็นฟอสน่าจะอยู่กันสามตัวมั้งโอเคเดี๋ยวเราวางไว้นี่เลย แต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคลิปนะ